ใช่ครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ พี่มนตรานะครับพี่มนตราเคยมาคืนพุธแล้ว
น่ารัก
ใช่ครับแล้วก็ถ้าใครผมก็คิดว่าหลายๆคนที่เป็นสาวกเรื่องผีก็น่าจะเคยฟังเรื่องของพี่มนตรามาบ้างนะครับผม
ใช่ ใช่
ซึ่งเรื่องราววันนี้เนี่ยชื่อเรื่องว่า Onsite นะครับผมเป็นเรื่องประหลาดบ้านพักชุมชนอิสลาม
ออน อู้
อุ้ยคือเขา
ของแรงด้วย
พูดพูดถึง องค์กวงการนี้เขาหลอนอยู่นะหมายถึงแบบอืม
จริง จริงจริงเอาเรื่อง
พี่มนอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับผมเทสเสียงกันก่อน
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่มนถ้าพร้อมแล้วลุยกันได้เลย
จัดมาครับ
จัดมาครับ
โอเคค่ะได้เลย เอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฟังมาอีกทีนะคะเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาชื่อพี่ตีนะคะ เรื่องราวเนี้ยมันน่าจะเกิดมาประมาณเกือบเกือบสามสิบปีแล้ว งานของพี่ตีอะค่ะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องลงไปสำรวจพื้นที่ก็คือต้องเข้าไปใกล้ชิดใช้ชีวิตในชุมชนต่างๆเพื่อที่เอ่อ ส่งข้อมูลให้กับอีกทีมหนึ่งเขามาพัฒนาพื้นที่นี้อีกทีหนึ่ง อ่าเหมือนไปแบบ survey ก่อน ลักษณะนิสัยของพี่ตีอะค่ะแกจะเป็นคนที่เข้าถึงง่ายดื่มเก่งคือไปไหนก็เข้ากับชาวบ้านได้ง่ายๆเลยแล้วก็เป็นคนเหมือนอ่ะเรียกว่าเป็นคนซอกแซกแล้วกันสามารถเข้าถึงกับทุกคนได้หมด แล้วตอนเนี้ยไอ้เรื่องนี้เลยอะค่ะมันเกิดขึ้นที่พื้นที่ชุมชนอิสลามแห่งหนึ่งทางภาคใต้ โดยทีมเนี้ยเขาจะลงไปเขาก็แต่ละรอบเนี่ยจำนวนคนอาจจะไม่เท่ากันรอบนี้ไปกันหกคน มีพี่ตีหนึ่งแล้วก็จะมีพี่หัวหน้าเป็นพี่ผู้ชายใจดีเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรกับใครแล้วก็จะมีทีมงานผู้ชายเป็นน้อง A กับน้อง B รวมกันเป็นสี่คนก่อนที่จะไปลงพื้นที่ในวันแรก ส่วนอีกสองคนนะคะจะเป็นน้อง C กับน้อง D ที่เป็นทีมงานผู้หญิงเดี๋ยวจะมาสมทบทีหลัง ในวันแรกอะค่ะที่ไปถึง ก็มีการคุยและเตรียมตัวกันแล้วว่าที่พักอะเดี๋ยวหัวหน้าชุมชนเนี่ยเขาจะมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้แต่พอเดินทางไปถึงเนี่ยชาวบ้านเขาก็เพิ่งมารู้ว่าเดี๋ยวจะมีทีมงานผู้หญิงเขาก็บอกว่างั้นบ้านเดิมเนี่ยไม่สะดวกนะเดี๋ยวให้ไปเป็นที่พักที่โฮมสเตย์แทนพื้นที่ก็จะใหญ่กว่าแล้วก็มีเจ้าหน้าที่โฮมสเตย์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถช่วยดูแลแล้วก็ให้ความสะดวกสบายได้ ซึ่งการเดินทางสมัยนั้นนะคะแน่นอนว่ามันยังคงลำบากมากๆไปเกาะไปอะไร คือทุกคนไม่ได้คาดหวังแหละว่าที่พักจะดีสักเท่าไหร่แต่พอไปถึงเนี่ย เป็นบ้านใหญ่ๆเลยค่ะเหมือนเป็นปูนเป็นโฮมสเตย์มีห้องลักษณะคือเข้าไปเนี่ยจะมีสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำคือค่อนข้างใหญ่เลย ห้องซ้ายสุดอะค่ะจะเป็นห้อง master ห้องใหญ่ แล้วพอถัดมาทางขวาห้องตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้องเล็ก แต่ไม่มีหน้าต่างแล้วก็คั่นด้วยห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องขวาสุดก็จะเป็นห้องเล็กแต่ห้องเนี่ยจะมีหน้าต่าง เขาก็มีการตกลงกันค่ะว่าโอเคงั้นพวกเราเป็นผู้ชายผู้หญิงมาทีหลังเดี๋ยวให้นอนห้องใหญ่ดีกว่าจะได้สบายสบาย ตัวผู้ชายสี่คนเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกัน พอเข้าไปดูห้องอะไรแล้วเนี่ยตัวพี่ตีอ่ะแกก็อยากจะสำรวจก่อนว่าห้องเป็นยังไงโอเคไหมปลอดภัยไหมหรือมีสัตว์ประหลาดอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าแกก็เดินเข้าไป แกบอกว่าข้างในเนี่ยค่ะห้องใหญ่เนี่ยมันมีเหมือนสัญลักษณ์อะไรสักอย่างแขวนอยู่คือแกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่เคยเจอตำแหน่งเนี่ยมันดึงดูดสายตามากแล้วใต้สัญลักษณ์เนี้ยมันมีพวงมาลัยสดแขวนอยู่อีกหนึ่งพวง ก็งงว่าเอ้ย อิสลามเขาเขามีไหว้คล้ายๆเราไหมมีพวงมาลัยแต่ก็มองว่าเออบางทีโฮมสเตย์อ่ะคนพุทธก็มาพักได้ ก็อาจจะเป็นคนที่เช่าก่อนหน้า ก็ไม่ได้สนใจอะไรแกก็ออกมาคือหน้าห้องของสามสี่ห้องเนี้ยมันจะเป็นโถงที่เหมือนห้องนั่งเล่นก็จะมีแค่เอ่อโซฟาหวายแล้วก็โต๊ะกลางแค่นั้นเป็นห้องกว้างๆเลย พอสำรวจอะไรเสร็จแกก็รู้สึกว่าอืมห้องเนี้ย ผู้หญิงน่าจะนอนไม่ได้แหละทั้งสัญลักษณ์ทั้งพวงมาลัยแล้วก็มีกลิ่นฉุนในห้องคือมันเป็นลักษณะกลิ่นที่เป็นเหมือนเพิ่งทาสีใหม่อ่ะเหมือนเขาเพิ่งทำใหม่ อาจจะเพิ่งรีโนเวทก็ได้พี่ตีเขาก็เลยคุยกับพี่หัวหน้าว่างั้นเดี๋ยวเรานอนกันเองดีกว่าน้องเขาอาจจะเหม็น แล้วก็เอาห้องเล็กให้น้องๆไป ก็เอาของไปไว้ข้างใน แม้ว่าจะเป็นคืนแรกนะคะแต่แน่นอนพี่ตีเขาเป็นสายดื่มอยู่แล้วเขาก็ชวนทีมไปนั่งดื่มกันที่โต๊ะหน้าบ้าน บรรยากาศที่นั่นนะคะมันก็จะค่อนข้างเงียบเหงาเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ของคนอิสลามทางนั้นเลยเขาก็จะไม่ได้ดื่มสังสรรค์กันอยู่แล้วกลางคืนแต่คนที่เนี่ยเขาเข้าใจว่าโอเคคนที่มาลงพื้นที่เป็นเป็นคนต่างศาสนาเขาก็ดื่มกันได้ก็ไม่ได้ว่ากันบอกแค่ว่าถ้าจะดื่มเนี่ยขอไม่เป็นในบ้านให้เป็นหน้าบ้านแทนแล้วถ้าต้องการอาหารหรือกับแกล้มอ่ะสั่งเขาได้ ดื่มไปสักพักหนึ่ง พี่หัวหน้าเขาก็ ขอตัวไปนอนก่อน เขาบอกพวกคุณดื่มกันไปนะเดี๋ยวผมไปนอนก่อน แกก็เข้าไปนอนห้อง master สักพักหนึ่ง ก็เดินออกมา บอกว่าเปลี่ยนใจแล้วคิดคิดดูพรุ่งนี้ตื่นไม่ต้องเช้ามากกว่าจะเจอหัวหน้าชุมชนก็ ประมาณสิบโมงได้งั้นเดี๋ยวมานั่งดื่มดีกว่ายังไงก็ทัน น้องเอเห็นพี่หัวหน้าไม่นอนแล้วตัวเองก็ดื่มไปได้ระยะหนึ่งก็บอกว่าไม่ไหวแล้วขอไปนอนบ้างดีกว่า ก็เข้าไปห้องตรงกลาง แป๊บหนึ่งก็เดินออกมาแล้วโอ้ห้องผมอยู่ตรงกลางอ่ะห้องมันร้อนไม่มีหน้าต่างเลยลมโกรกก็ไม่มีคือถ้าจะนอนยังไงก็ต้องเปิดประตูไว้ พี่หัวหน้าแกก็ถามว่างั้นแลกห้องกันไหมล่ะห้องพี่ห้องใหญ่ น้องเอก็โอเคบอกงั้นเดี๋ยวผมไปนอนเฉยๆนะเดี๋ยวค่อยย้ายกระเป๋า น้องเอก็เข้าไปนอน สักพักหนึ่งไม่ถึงห้านาที น้องก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่านี่ไปแป๊บหนึ่งแล้วงั้นเดี๋ยวดื่มต่อดีกว่า น้องบีเห็นทุกคนสลับกันไปนอน ตัวเองก็ดื่มไปเยอะแล้ว งั้นผมขอไปนอนบ้างนะพี่ น้องเอกับพี่หัวหน้าเขาก็หันมองหน้ากัน แล้วก็ถามว่าเฮ้ย มึงจะไปนอนเหรอ บีก็บอกใช่พี่ สองคนก็โอเคโอเค โชคดีละกัน น้องบีก็เลยเดินเข้าไปนอนห้อง master ห้องใหญ่ แป๊บหนึ่งน้องบีออกมาอีกแล้ว มานั่งดื่มกันต่อ ก็ไม่ได้มีใครถามอะไร พี่ตีแกก็งงว่าทุกคนไปนอนกันแค่นิดเดียวมันหายง่วงแล้วเหรอ แกก็ถามว่าทุกคนเป็นอะไรกันเนี่ย ทุกคนก็บอกไม่มีอะไร ก็แค่อยากจะมานั่งดื่มกับพี่ๆเฉยๆ มานั่งดื่มด้วยกัน พี่ตีบอกโอเคงั้นเดี๋ยวไปนอนเอง เพราะแกดื่มนานที่สุดในบรรดาทุกคน ระหว่างนั้นแกก็ค่อนข้างเมา เมามากๆ เดินไปไม่รู้แหละใครแลกห้องอะไรยังไง ของอยู่ห้องใหญ่ แกก็เดินเข้าห้อง master ไป ล้มตัวนอน นอนนอนอยู่เนี่ย แกก็เห็นว่าปลายเตียงเนี่ย มีคนมายืนอยู่ ด้วยความเมาแกก็มองไม่ค่อยชัดเนาะ เลยทักไปว่า เอ้าจะยืนทำไม จะนอนก็นอน และแกก็ตบหมอน เหมือนตีที่นอน บอกอ่ะนอนเลยนอนเลยนอนเลย แกก็ขยับตัวให้ให้อีกคนหนึ่งนอนสบายสบาย แล้วแกก็หันหลังให้ ตอนนั้นเนี่ย แกบอกว่าแกรู้สึกว่ามีคนลงมานอนแล้ว จังหวะที่คนคนนั้นทิ้งตัวลงมาเนี่ย ได้กลิ่นเป็นกลิ่นหอมๆ คือตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไร แต่รู้สึกว่ากลิ่นมันฟุ้งแล้วมันก็อบอวลมาก เลยทักไปว่า โหพี่ เปลี่ยนสบู่ใหม่เหรอ ก็มีเสียงตอบมาว่า อืม พี่ตีแกก็ อ๋อ อืม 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 แล้วแกก็หลับไปเลย ระหว่างที่นอนอยู่อ่ะ แกก็หลับหลับตื่นตื่น รู้สึกว่ากลิ่นมันตีจมูกตลอดเวลา ก็เลยลืมตามา เพราะกลิ่นมันไม่ไหวแล้ว เริ่มแรงแล้ว พยายามจะหันไปถามคนข้างหลัง ปรากฏว่าหันไปก็มีแต่ความว่างเปล่า เลยคิดว่างั้นต้องออกไปบ่นนั่นแหละ ใครมาทำอะไรทิ้งไว้ แล้วก็ทิ้งให้แกนอนอยู่ แกก็นาฬิกาขึ้นมาดูเห็นว่า เอ้ย นอนไปแค่สามสิบกว่านาที เลยเดินออกมาบ่น เมื่อกี้ใครเข้าไปทำอะไรเนี่ย จะนอนก็นอนสิ มันฉุนแสบจมูก มาสูบอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ในนี้ไม่ได้นะ เขาห้ามสูบอะไรในบ้านนะ ทุกคนก็บอกเฮ้ยไม่มี ด้วยความเมา พี่ตีแกก็ อ้าวเหรอ ไม่มีเหรอ อ้าว ไม่มีก็ไม่มี งั้น เดี๋ยวไปนอนต่อ แกก็เลยไปนอนห้องขวาสุดที่เป็นห้องที่เตรียมไว้ให้ผู้หญิง ห้องนั้นมีหน้าต่าง แกก็ทิ้งตัวนอนหลับไปจนถึงเช้า แล้วก็เช้ามาก็ไปทำงานกันปกติ ตอนเย็นวันที่สอง ผู้หญิงก็มากันถึงและ น้องซีกับน้องดีสองคน เดินทางมาเหนื่อยๆก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อน จัดของกันสักพักหนึ่งซีก็เข้าไปอาบน้ำคนแรก อาบได้ไม่นานจู่ๆก็วิ่งมาหน้าตาตื่นถามว่าเฮ้ยใครอะใครอะสภาพคือเหมือน พยายามจะล้างตัวออกมาแล้วแหละแต่ยังมีฟองติดอยู่นิดๆติดอยู่ที่หัวอยู่ทุกคนก็ตกใจไหนใครอะไร ซีก็เล่าว่าเอ้ยตอนที่อาบน้ำสระผมอยู่อะตอนนั้นกำลังตักขันขึ้นมากำลังจะราดได้ยินเสียงเหมือนมีคนแกรกประตูเข้ามา หันไปก็เห็นเป็นเงาดำๆไม่รู้ว่าคนหรืออะไรก็เลยรีบคลุมผ้าแล้วก็ออกมาเลย คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นกลุ่มผู้ชายอ่ะยังไงก็อยู่ข้างนอกก็คือตั้งวงกงกันแหละ น้องซีก็บอกไม่รู้ล่ะงั้นไม่อาบแล้วละกัน น้องดีเห็นท่าไม่ดีก็เลยงั้นไม่อาบด้วย นั่งกันตรงวงที่ดื่มกันนั่นแหละนั่งกันไปสักพักหนึ่ง สุดท้ายก็ทนความเหนียวตัวไม่ไหวก็เลยคิดว่างั้น เดี๋ยวจะล็อกประตูข้างหน้าไว้ประตูโฮมสเตย์ ผู้ชายก็นั่งกันหน้าประตูประตูเนี่ยมันเข้าได้ทางเดียวยังไงถ้ามีใครมาก็ต้องรู้ล็อกประตูไว้ แล้วเดี๋ยวผู้หญิงจะเข้าไปแล้วก็ผลัดกันอาบน้ำโดยการเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้แล้วตะโกนคุยกัน พอตกลงกันได้เสร็จ ข้างนอกก็นั่งดื่มกันไปพี่ตีแกก็ได้ยินเสียงว่ามันมีเสียงครืดครืดเหมือนเวลาเราเลื่อนของใหญ่ๆก็สงสัยว่าเออข้างในเขาผู้หญิงเขาเลื่อนอะไรกันในบ้านหรือเปล่า คือจริงๆในบ้านมันก็ไม่ได้มีเฟอร์อะไรมากอย่างที่บอกคือมีแค่โซฟาหวายกับโต๊ะกลางที่เอาไว้วางของนั่งเล่นตรงโซฟาแค่นั้น ได้ยินมาพักหนึ่งแกก็เลยลุกขึ้นไป พี่ติก็ไปเคาะประตูว่า เอ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอลากอะไรกัน ก็ไม่มีใครตอบ แกก็ถามอีกรอบอาบน้ำยังไม่เสร็จอีกเหรอ ก็เงียบ ทีนี้แกเลยเปลี่ยนมุมเดินไปเคาะหน้าต่างฝั่งห้องผู้หญิงห้องขวาสุดว่าเฮ้ยลากอะไรกัน ก็เงียบอีก พี่ตีแกก็เลยเดินกลับมาหน้าโฮมสเตย์ก็มาเจอว่าสาวๆสองคนน่ะเดินออกกันมาหมดแล้วแถมหน้าซีดกันเลย ก็เลยถามว่าเอ้าลากอะไรกันเรียกไปก็ไม่ตอบ ซีกับดีก็ไม่ตอบแล้วก็บอกแค่ว่าไม่อยู่แล้วได้ไหม ทุกคนก็งงว่าเฮ้ยมัน ยังไงมันก็ต้องยังอยู่อ่ะเพราะที่พักอ่ะถ้าจะหาเวลาเนี่ยมันยากแหละมันดึกแล้วกำลังจะค่ำ แล้วมันเกิดอะไรทำไมถึงไม่อยากอยู่ ซีก็บอกว่าตอนนั้นน่ะซีอาบเสร็จแล้ว กำลังนั่งอยู่ตรงเก้าอี้หวายรอให้ดีอาบน้ำ ก็นั่งตะโกนคุยกันไปเรื่อยๆจะได้มีเสียงให้ไม่กลัวแต่สักพักที่มีจังหวะเงียบเนี่ย ก็มีเสียงเสียงหนึ่งที่เหมือนมีคนมายืนข้างหลังซีที่นั่งอยู่ตรงโซฟาหวายเนี่ย มันเหมือนเป็นลักษณะ คนที่ต้องยืนอยู่ในกำแพงอะแล้วชะโงก มาพูดข้างหูเป็นคำที่ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าคำว่าอะไรอะแต่รู้แค่ว่ายังไงก็กลัวก็เลยวิ่งไปหาเพื่อนที่กำลังอาบน้ำจังหวะที่สองคนเจอกันต่างคนต่างกรี๊ดใส่กันแล้วก็จูงมือกันพากันไปแต่งตัวที่ห้องขวาสุด ประเด็นคือทั้งสี่คนที่อยู่ข้างนอกไม่มีใครได้ยินเสียงกรี๊ดหรือเสียงทั้งสองคนคุยกันทั้งที่บ้านก็ไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่มาก ตอนนั้นน่ะทั้งสองคนระหว่างที่แต่งตัวกันไปอ่ะก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินลากของอยู่ข้างนอก ตัวซีอ่ะก็เลยแง้มประตูชะโงกหน้าดูว่าผู้ชายแอบเข้ามาหรือเปล่า แต่ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนเงาดำๆที่กำลังลากอะไรสักอย่างดำๆเนี่ย ออกจากห้องน้ำไปที่ห้องพี่ตีคือห้อง master ลักษณะมันเหมือน เราเห็นคนอยู่ในม่านหมอกอ่ะกำลังทำอะไรสักอย่างลากอะไรสักอย่าง พอได้ยินเสียงเคาะประตู ตกใจทั้งคู่ก็เลยรีบออกมาแล้วก็มาบอกว่าเออไม่อยากจะนอนที่นี่แล้วรู้สึกว่ามันมันเริ่มมากเกินไปแล้ว ตัว เอ ก็บอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆมันไม่เป็นไรเพราะเขาอยู่ในห้องน้ำแล้วเขาก็เข้าห้องพี่ตีไปแล้วไงมันไม่ได้อยู่ในห้องพวกเธอแล้ว นอนได้ไม่เป็นไร ตอนนั้นน่ะคือทุกคนก็คุยติดตลกไปด้วยแล้วก็มองว่าเอ้ยมันดึกอะถ้าเราจะต้องย้ายอะเราต้องไปติดต่อหัวหน้าชุมชนแล้วเราต้องดำเนินเรื่องอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยมันก็ดึกแล้วมันก็จะวุ่นวาย ก็เลยนั่งดื่มกันไปสักพักหนึ่ง ดีที่ดื่มไปแล้วก็ยังเหนื่อยๆกับการตกใจด้วยเดินทางด้วยก็เลยขอตัวไปพักบอกว่าเดี๋ยวออกมานั่งด้วยใหม่ขอไปงีบตรงโซฟาเพราะอย่างน้อยโซฟาเนี่ยมันก็ใกล้ประตู ซีก็ขอไปนอนด้วยไม่เกินครึ่งชั่วโมงทั้งสองคนน่ะก็ออกมาพร้อมกันคราวนี้ไม่มีใครพูดอะไรก็นั่งดื่มกันไปเรื่อยๆพี่ตีกับพี่หัวหน้าเนี่ยตอนเช้าวันถัดไปเนี่ยเขาจะต้องไปคุยงานตอนเช้า พี่ตีก็เลยชวนพี่หัวหน้าว่า เข้าไปนอนกันไหมเดี๋ยวเราต้องไปทำงาน พี่หัวหน้าบอกไม่เป็นไรคุณนอนก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป พี่ตีแกก็เข้าไปนอนพอถึงเตียงแกก็คิดได้ว่าเฮ้ยคืนแรกอะมานอนฝั่งนี้ใช่ไหมงั้นคืนนี้เขาจะนอนทับไอ้ฝั่งตรงนั้นไปเลย จะได้ไม่มีใครมานอน แกก็นอนไปได้สักแป๊บหนึ่ง ก็รู้สึกว่ามีคนมายืนจ้องอีกแล้ว แต่แกก็ไม่ลืมตาออกมาไม่ไม่ลืมตาขึ้นมาบอกว่า ผมมาทำงานมาช่วยชุมชนนะ มาสำรวจด้วยถ้ามีอะไรอ่ะให้ไปบอกพี่หัวหน้าได้เลยอยากได้อะไรก็ไปบอกพี่เขา ไปคุยกับเขาได้เลยครับเพราะผมอ่ะเป็นลูกน้องยังไงก็เงินน้อยกว่าดูสิเนี่ยมานอนก็นอนไม่สบายตัวพี่ตีแกก็พูดไปเรื่อยๆด้วยความเมาแกก็จำไม่ค่อยได้ว่าแกพูดอะไรไปบ้าง แล้วเขาก็รู้สึกว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนกำลังเดินไปรอบๆห้องไปหยุดอยู่ตำแหน่งหนึ่งตรงกำแพง แล้วก็ได้ยินเหมือนมีเสียงเปิดประตูแล้วก็ปิด หลังจากนั้นเขาก็หลับต่อไปเลย หลับไปได้สักพักใหญ่ๆก็ได้ยินเสียงพี่หัวหน้ามาเรียกตี ตีคุณไปบอกอะไรใครหรือเปล่าให้มาบอกผมอ่ะ พี่ตีแกก็งัวเงียงัวเงียหัวหน้าก็ถามอีกคุณคุณพูดอะไร พี่ตีแกก็ยังมึนๆอยู่แต่ก็พอนึกขึ้นได้ว่าอ๋อผมบอกว่ามีอะไรก็ไปบอกหัวหน้าเลยผมช่วยไม่ได้ พี่หัวหน้าแกก็เงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกอ๋อโอเคขอบคุณคุณมาก แล้วก็เดินออกจากห้องไป พอเช้ามา ก็มาคุยกันว่าโอเคผู้หญิงเดี๋ยวทำงานแล้วจะกลับเลยคือจะไม่ไม่ได้นอนอยู่ต่อแหละเพราะหน้างานเสร็จแล้วของฝั่งผู้หญิง เขาก็คิดว่าเอาล่ะ พี่ตีเล็งห้องน้องผู้หญิงไว้แหละยังไงห้องเนี้ยว่างมีหน้าต่างด้วยนอนสบาย กำลังจะเอาของย้ายไปสรุปห้องนั้นมีของน้องๆผู้ชายน้อง เอ กับน้อง บี ย้ายไปวางไว้เรียบร้อย ก็ทำอะไรไม่ได้ งั้นต้องนอนห้องตรงกลางห้องเล็กที่ไม่มีหน้าต่าง พอทำงานกลับมาช่วงค่ำ ก็เหมือนเดิมมานั่งดื่มกันอีก พี่หัวหน้าก็มาชวนพี่ตีคุยว่าตีผมจริงจังนะเมื่อคืนน่ะ คุณพูดอะไรกันแน่ พี่ตีแกก็พยายามนึกก็บอกโหผมจำไม่ได้อ่ะพูดเยอะเมา แต่จำได้แม่นเลยคือบอกว่าหัวหน้ามีเงินส่วนผมอ่ะเงินเดือนน้อยอยากได้อะไรก็ให้หัวหน้าซื้อให้ได้เลย หัวหน้าก็เลยพูดต่อว่าคุณแล้วคุณรู้ไหมว่าผมจะไปซื้อฮิญาบที่ไหน พี่ตีก็บอกผมไม่รู้ไปถามหัวหน้าชุมชนเอาเลย แล้วแกก็ถามหัวหน้าต่อว่าแล้วที่พี่หัวหน้าเจออะเจอยังไง พี่หัวหน้าก็เล่าว่าผมอะไปเข้าห้องน้ำตอนจังหวะที่ก้าวขาออกมาแล้วได้ยินเสียง เหมือนมาจากข้างหลังเป็นเสียงผู้หญิงพูดว่าขอฮิญาบผืน ผมก็มานั่งคิดว่ามันต้องมีใครสักคนน่ะไปพูดให้มันเกิดไอ้สิ่งเนี้ยเกิดขึ้น ผมก็ไปถามสี่คนที่นั่งดื่มกับผมก็ไม่มีใครพูด เหลือคุณคนเดียวเนี่ยถึงได้ไปรู้ว่าเออคุณน่ะเป็นคนพูด หลังจากนั้นพี่หัวหน้าก็เลยไปคุยกับทางหัวหน้าชุมชนว่าโอเคเราจะสามารถซื้อฮิญาบได้จากไหนแล้วสามารถทำการเอาของเนี่ยมาให้ได้ไหมเพราะว่าด้วยความที่ต่างศาสนากันเราไม่รู้ว่าเขามีความเชื่อหรือพิธีอะไรที่มันแตกต่างกับเราหรือเปล่าแต่ทาง หัวหน้าชุมชนน่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกว่าทำได้แล้วก็พาไปซื้อ พอไปซื้อมาเสร็จเนี่ยเขาก็เอาไปไว้ที่ห้อง master แล้วก็เอาไปวางอยู่ปลายเตียง พอคุยเสร็จทุกคนก็โอเคมองว่าเออฮิญาบเนี่ยแค่ผืนเดียวเอาไปวางให้ไม่เป็นไรพี่หัวหน้าก็ไปทำพิธีเล็กๆคือแค่เอาไปวางไว้เฉยๆแล้วก็บอกว่า ผมไม่รู้แหละว่าคุณยังไงแต่ว่า ผมจะกลับแล้ว จังหวะที่วาง ฮิญาบที่ปลายเตียงพวงมาลัยที่แขวนไว้เนี่ยมันก็หล่นตุ๊บลงมา พี่หัวหน้าแกก็มองแล้วแกก็พูดต่อว่า พื้นที่เนี้ยผมไม่มาอีกแล้วนะ หลังจากเนี้ยพวกผมจะกลับทีมผมกลับหมดแล้ว จะมีช่างคนอื่นมาแทน ถ้าคุณอยากจะคุยคุณก็คุยกันเอาเองเลย สุดท้ายห้องเนี้ยค่ะ ในคืนสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีใครนอน เช้ามาก็เดินทางกลับคุยกับชาวบ้านเสร็จก็ไปขึ้นเรือกัน พอไปขึ้นเรือก็ได้คุยกันกับเด็กเรือระหว่างเดินทาง ระยะทางมันค่อนข้างไกล ก็ได้รู้เรื่องจากเด็กเรืออีกทีหนึ่งว่า จริงๆที่โฮมสเตย์เนี้ยมันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น เหตุมันเกิดจากสามีภรรยาคู่หนึ่งไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกัน แต่เขาได้มีการฆาตกรรมกันภายในบ้านหลังนั้น ซึ่งสีที่ได้กลิ่นเป็นกลิ่นสีจริงๆ เพราะในห้อง master เนี่ย มันมี เลือดกระเด็นไปติดกำแพง แล้วทางอิสลามอ่ะเขาก็ได้ทำพิธีอะไรของเขาไปเรียบร้อยแล้วแหละ แต่เหมือนเหตุมันเกิดก่อน ที่แก๊งเนี้ยจะไปประมาณ สามถึงสี่ วัน คือห่างกันแค่ไม่กี่วันนะเพิ่งเกิดใหม่ๆเลย สีก็เลยเพิ่งทาใหม่ ซึ่ง เรื่องราวที่เขาได้ยินกันต่อๆกันมาคือมันมีเหตุเกิดขึ้นในห้องน้ำ มีการฆ่ากันในห้องน้ำแล้ว ค่อยๆลากไปที่ห้องนอน แล้วผู้ชายเขา น่าจะรู้สึกตัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็ตามไป ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ กลับมาได้สามเดือน พี่ตีได้รับการโปรโมทปรับเงินเดือนเพิ่ม ขึ้นเยอะมาก วันนั้นหัวหน้าก็เดินมาคุยด้วยเลยว่า เฮ้ย คุณเงินเดือนขึ้นแล้วอ่ะ คุณต้องไปซื้อฮิญาบได้แล้วเปล่า เขาก็คุยติดตลกกัน พี่ตีเขาก็นึกขึ้นได้ ก็เลยถามหัวหน้าเลยว่า เอ้ย แล้วคืนแรกอ่ะ พี่ยังไม่ได้เล่าให้ผมฟังเลยว่าพี่เจออะไร ทำไมถึงออกมาเร็วจัง พี่หัวหน้าเขาบอกว่าก็เจอสิ คือเจอคล้ายๆกัน เขาไปนอนที่เตียง แล้วมีคนมายืนมอง ตอนนั้นน่ะ แกตกใจ เพราะแกคิดว่าพี่ตีอ่ะ อาจจะเมาแล้วจะมายืนฉี่อยู่ปลายเตียง ก็เลยแบบตาตื่น แต่พอตื่นมา มันก็ไม่มีใครแล้วอะ คือมันเหมือนหายวับเลย พอตาเริ่มชัดก็ไม่มีใคร แกก็เลยออกมานั่งดื่มกับทุกคน เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม
น่ากลัวนะ
อืม
อืม
แต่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 ละคนนี่ไม่มีใครรักใครเลยนะพี่
เออ
เออมันไม่มีเออเขาไม่รักไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่
เป็น
โอ้โห
เป็นเพื่อนกูด่าตายเหมือนกันนะ
เออแต่นี้น่ากลัวมาก
นั่นแหละดิ
มึงควรแจ้งตั้งแต่คนที่หนึ่งแล้วป่ะฮัลโหล โอ้ยตายแล้ว โอ้แต่ซื้อยาให้แสดงแสดงว่าคนที่เสียชีวิตในคดีเนี่ยเป็นผู้หญิง
แล้วก็ผู้ชายตามไปทีหลัง
หรือเปล่า อ๋อตา
ก็คือทั้งคู่แหละ
ตามไปคือ
อ๋อ ก็คือลากโอ้ย
อืม
โอ้โหสุด
ใช่
โอ้
อืม
ชอบความเออมานอนนอนนอนเขาก็เอ้าจะมาหลอกชวนนอนโอเคก็นอน
เออแบบพี่ติพี่ พี่ติดูเป็นคนไม่คิดมากดีอะ
จริงแกดูเป็นคนเมาแล้วแบบว่า อ่ะโอเคเอาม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 าเอาหลอกเอาพี่ผมทำอะไรไม่ได้ผมไม่มีอำนาจพี่ไปหลอกหัวหน้าอยากได้อะไรไปบอกเขา
นึกถึงนึกถึงใครวะนึกถึงนึกถึงพี่หลุยตอนนั้น
ของแท้คนนั้นของแท้
โอ้เอออารมณ์แบบเมาๆนะหลอกไปหลุย
อ่า สุดยอดสุดยอดสนุกมากสนุกมากของจริง
เออของจริงอะพี่มนต์ โอ้
อืม
ค่ะ
ยอด โอ้
ดีครับดีครับ
ดีดี
ภาพดีมากเลยแล้วพอนึกภาพเป็นคนรับทราบแม่งฮาเลย
เออภาพมันคุ้นๆน่ะ
ฮาเลย
เฮ้ยได้ขึ้นเงินเดือนนะครับ
โอ้สงสัยต้องรอฟังเวอร์ชันรับทราบหรือเปล่าคะเนี่ย
ได้ขึ้นเงินเดือนนะครับ
เออใช่ใช่
ขอบคุณเสียครับ
ขอบคุณเสีย
ชิบหายแล้วทีนี้ก็โยนมาผมหมด
ใช่
อ้าวใช่
พี่หลุยเข้าไปนอนแล้วเจอหลอกแล้วชี้มาที่
เออแต่ผมก็ ผมไม่รู้แล้วผมบอกเออจริงๆพี่จอร์จเงินเยอะกว่าครับผมก็บอกเนี่ย
<laughs>
นี่แกอยู่ในแชทนะ แกอยู่ในแชทนะ
ผมเปล่าพี่
เออ
โอ้
โอ้
อ่ะ
ยอดพี่มนต์
ขอบคุณนะขอบคุณพี่มนต์มากครับผมไว้
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
หายแล้ว
เอ้ย
ด้วยค่ะ
ในห้องแชทมีคนใช้คำหยาบ ขอบคุณนะขอบคุณพี่มนต์ครับผมไว้ว่างๆมาเจอกัน
เออ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวว่างๆแวะเข้าไปเยี่ยมค่ะ
ติดตามครับ
ได้เลยครับผมโชคดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ติดตามอยู่ติดตามอยู่
ครับ
ผม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สั้นๆแต่ได้ใจความนะ
โอ้โหคำเดียว คำเดียวรู้เรื่องเลย
เออ ซึมเลย
เออ
เออ เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะเสียเล่นกับใครไม่เล่นอ่ะ
เอาก็เดินก็ไอ้กลับบ้านไปนอนพักเออพี่แล้วก็เออ
คุณท้าทายดู คุณท้าทายระบบอ่ะ
เราก็นึกว่าเห็นแล้วว่าว่าอยู่
ผมออกไปจากตรงนี้ได้ไหม
เออ ก็นี่ไงก็เผื่อเผื่อได้เจอแบบนี้จริงๆมึงก็ออกรับแทนเลยมาลงที่ผมอย่างนี้เลยอ่า
อ่าเป็นอย่างนั้นดีกว่า
เสียรับแทนเลย
อ่า
เสียทอยรับจบ
เสียทอยรับจบไปไอ้
ผมหนีตั้งแต่ ไอไอซีเดินออกมาแล้ว
ไอ้เสีย
ผมไปแล้ว
นอนห้านาทีเดินมานั่งกินด้วยโอ้โหโคตรไม่ปกติเลย โอ้โห ตายแล้ว
มันแน่ไงข้างนอกอาจจะเจียวจ้าวเสียงดังไงเขานอนข้างในก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ย
อ่าอยากอยู่ด้วยอยากใกล้ชิด
แทนที่แทนที่จะนอนไม่หลับก็ออกมานั่งด้วยดีกว่า
อ่า
แต่ไม่มีใครบอกใครนะ
ไม่มีจริง
อืม ไม่ไม่รักกันเลยผมดู
ทุกคนเลย
ไม่รักไม่รัก
ไม่โอ้
อ่ะ
กันเลยนะ
โห
เหมือนแบบง้างไว้แบบมึงเข้าสิ
ผมก็ถ้าผมเป็นพี่ตีนะฮะเดินมาห้องห้องที่ A กับ B เอาของมาวาง
อ่า
ผมขนของ A กับ B ไปห้องใหญ่
<laughs> เป็นกูกูไม่กูวางตรงกลางเลยเตียงเล็กกูนอนได้
<laughs> กูไม่ยอมอะ
ยังไงก็เจอพร้อมกันวะ เออเออเออเรื่องน่าสนุกนะพี่มน
สนุกสนุกสนุก
อืม